สวัสดี
สวัสดี
นะ
เอ่อ
สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
ยิปซีเหรอ
ชมรม
อ่ะชมรมนะ
อืม
โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในราย
นะ
เราโซ่สีเหมือนกันเลย มา ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์
เมื่อเจ้าเข้ามาแล้ว ก็ตั้งคำถามกดแชร์กดไลค์
ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อืม
ดูเรื่องอะไรได้บ้างการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ให้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะ ดูสามวันเท่านั้นนะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ
อืม
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะ
นะกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว
การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อย่าถามสองพยางค์นะคะ การงานการเงิน แชร์แล้วโอ้การงาน แชร์แล้วโอ้การเงินอย่างนี้อย่าถาม ให้ถามมาแบบเฉพาะเจาะจงเลยเรื่องการเงินมีปัญหาอะไรคุณบอกมานะคะ เรื่องการงานมีปัญหาอะไรคุณบอกมานะคะ ความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนค่ะ
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน หรือเจ้าดักเป็นชู้กันมาหลายวันเจ้าต้องบอกมาด้วย
เพราะว่าสถานะต่างกันไพ่ก็ให้ความหมายที่แตกต่างกันนะคะ
เพราะทุกวันเนี่ยมันมีหลายสถานะ เก้าสิบเก้า อย่างนะ บางทีมีแล้วก็ไม่พอใจพอไม่พอใจเสร็จปรากฏก็เสียสิ่งที่ดีที่สุดไปก็มีเยอะนะเป็นแบบนี้กันนะ นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกเจ้าต้องเลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดเข้าใจไหม บอกให้กดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น เข้าใจไหม
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
นะผมกับอาจารย์โอ้นี่ดูดวงเป็นอาชีพนะครับนะถ้าเป็นนอกเวลาไลฟ์สดนี่ถือว่าเป็นอาชีพไปนะครับนะมาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริ หนึ่งห้า นะตามนี้ครับและผมตามนี้ครับนะ
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูค่ะ
ตามนี้ครับ
รับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำรา
นะ
และขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้เลยนะครับนะ
อืม ปวดจมูกจังเลย
ท่านอาจารย์โอก็มาเป็นประธานกันไปแล้ว เร็วแซ่ แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแล้วค่ะ พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม คุณพลแชร์แล้วนะคะ ยี่สิบเจ็ด ปี งานที่จะไปทำกับรุ่นพี่ วันที่เจ็ดนี่ วันนี้เท่าไหร่ สามป่ะ
วันนี้ที่สาม
สามใช่ไหมสามแล้ว เจ็ด
เราดูแค่ให้ว่าไพ่ดีไม่ดีแค่นั้นอะนะ
ไม่รู้ค่ะ สามวัน นี่นะคะ งานที่จะไปทำกับรุ่นพี่วันที่เจ็ดนี่จะไปรอด จะเจออุปสรรคไหมครับ
ว่าตามอารมณ์จริงๆนะครับเราเราดูแค่สามวันนะครับอาจจะดูให้
โอ้ คุณตั้งใจทำงานมาก
ถ้าคุณอดทนคุณก็อยู่ได้ผมบอกแค่นี้นะคำว่าอดทนนะ
ไพ่บอกว่าตั้งใจทำงานมาก มีความอดทน มีความขยันนะคะ
เออ
คุณทำได้ดีค่ะ มีผลงาน มีเรื่องของ คือถ้าเกิดตั้งใจทำงานน่ะ ขยันทำงานน่ะ มันก็จะมีค่าตอบแทนที่ดีแล้วก็รางวัลด้วย
โดยมีจารย์โอมาเป็นประธาน
ไม่ แต่ค่าตอบ เรื่อง เรื่องรางวัลเนี่ย ยัง ยังไม่ฟันธง เพราะว่ามันดูแค่สามวัน
นะมาแล้วเอามาดู
แต่ว่าไพ่บอกว่าขยันแล้วจะดีค่ะ มะตูมอายุ ยี่สิบสอง ปีแชร์แล้วนะคะ ความรักโสด จะมีแฟนใน หนึ่งถึงสอง วันนี้นะ ดูสามวันนะคะ เป็นทอมขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวดูให้นะว่า
มะตูมอายุ ยี่สิบสอง ความรักโสดจะมีไหม
ว่า เจ้ามีแฟนไหม
เออ คือต้องเปย์นะ
เจ้าต้องจ่ายอ่ะมันเหมือนมันเหมือนกับว่าเจ้าต้องจ่ายถ้าเจ้าอยากได้เขามาครอบครองนะอันนี้เรื่องเรื่องจริงนะนะกดแชร์ออกไปแซ่
ต้องเปย์นะ อืม หรืออันนี้เขาถามว่าเขาจะเจอความรักโสด ความจะจะเจอคนรักที่เปย์อย่างนี้ได้ไหม
มันก็มีโอกาสนะ
เออ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะคะ แต่แต่มันจะมีคนเข้ามาแหละเนาะ เพราะว่ามันไพ่คนขึ้นมา
เออ
อะไร
วันนั้นแค่ที่เราผ่านไง
ทำไมเหรอ
มีอยู่คนเดียว
อ๋อ
ทั้งพัก
เนาะจริงเหรอ
เออเออ
โอ้
กดแชร์ออกไปเออใช่เขายึดครอง
ทำคนเดียวเลยเหรอ พักอะไร พักอะไรอ่ะ ทำไมไม่มีอยู่คนเดียวอ่ะ
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นท็อปโอ้หมายถึงอะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ไม่ใช่ว่าพรรคอะไรอาจารย์โอ้หมายถึงพรรคทำไมมันมีแค่คนเดียวเป็นสมาชิกเหรอ
เออใช่เป็นประธานเป็นทุกสิ่งไง
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามไม่ใช่ แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปครับ นี่เป็นทหารแทนลูกนะ
มันร้อนอะมันมันหงุดหงิดอะท็อป
เป็นทหารแทนลูก
ลูกอะไร
ลูกเขาไงลูกเขาลุกไม่ขึ้นไงก็เลยต้องมาเป็นทหารแทน
ทำได้ด้วยเหรอ
นะ รุ่นพ่อเลยว่าเป็น
ขนาดเป็นนางงามเขายังแทนกันไม่ได้เลย
เนี่ยรุ่นน้องอันนี้หน้ารุ่นพี่
ไม่เข้าใจท็อปไม่เข้าใจโพสต์เนี้ยคืออะไร ใครเป็นพ่อเป็นลูก นะ อารมณ์ท็อปดีจังเลยนะอาจารย์โอ้นี่
เรื่องของเรื่อง
ร้อนนะคะตอนนี้
เรื่องของเรื่องหน้าเกินวัยไงหน้าเกินวัยหน้าสี่สิบ
เออใช่หน้ามันเกินวัยแล้วอะ
เออนะ
ทำไมอะ เอาพ่อมาทำแทนเหรอ
เออ
อืม
ลูกลูกเป็นไม่ได้พอเลยลูกเป็นแทน
ไม่แล้วเขาทำมันได้เหรอแบบเนี้ย
ไม่รู้เลย
มามายังอ่ะมันยังไม่มา
กดแชร์ออกไปเซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อืม
ถามเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา อย่าถามสองพยางค์นะคะแชร์แล้วโอ้การงานอย่างเงี้ยอย่าถาม แชร์แล้วโอ้การเงินอย่างเงี้ยอย่าถาม
เดี๋ยว ลองนึกลองนึกดูนะถ้าตกมันจะเกิดอะไรขึ้น
มีปัญหาอะไร ให้ เออ มีปัญหาอะไรให้ถามเจาะจงมาเลยนะคะว่าเรื่องงานคุณมีปัญหาอะไรเรื่องเงินคุณมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์เขาหาเลยมาดูแต่ละอย่าง ถามถาม
ตกมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เออ
โอ้ย
อืม เออมาเร็ว แน่ บอลสยาม
ใครอ่ะ
ก็คนที่เคยเป็นเพื่อนนะไงคนนี้เป็นเพื่อนนะ
อ๋อเออเข้าใจแล้ว
นะมาครับกดแชร์ออกไป
โอ้กำลังสับสนระหว่างไอ้นี่ทำไมมันหน้าคล้ายๆนี่จัง นั่นอ่ะ
เออรู้
ทนายอ่ะ
เออเออ
ทนายตั้ม
เออเออเออ
เออ
นะ นี่ดีกว่าของจริง
น่ากลัวท็อป โอ้คิ้วจะชนกันแล้วเนี่ยวันนี้เขียนคิ้วไม่ดีเลย ให้มัน
นี่เกินเวลาแล้วนี่
ห่างๆหน่อยเกินเวลาแล้วเราจะได้ออกได้แล้วเออเกินเวลาแล้ว
ลุย ลุย ลุยชนเลย
มาค่ะมาค่ะสามสองคนก็พอเนาะ
อย่า อย่าอย่าตกรูตกรูเมื่อไหร่ไปเลย